วันนี้จะเป็นคลิปที่แปลกแหวกแนวนิดนึง เพราะว่าเราจะมาเล่าเรื่องราวของการเป็นสิวของเราจากแบบนี้กลายมาเป็นแบบนี้ค่ะ กรรมพันธุ์อยู่ในสายเลือดอยู่ในเซลล์อยู่ใน genetic มันไม่หายออกไปจากหน้าสักทีอ่ะดิฉันทำมาหมดแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นบาปเป็นกรรมหรือฉันทำอะไรยังจะขึ้นมาอีกทำไม ค่าใช้จ่ายเอาเรื่องอยู่ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ Amazing มากตึ้งฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Peanut Butter นะคะ อันนี้ไม่ใช่ช่อง Beauty Blogger แต่อย่างใด แต่วันนี้แบบมาแปลกแหวกแนวนิดนึงเนาะ เพราะว่านัทเนี่ยก็อยากจะทำคลิปนี้นะคะ เก็บเป็นไดอารี่ไว้ให้ตัวเองด้วย แล้วก็มาเล่าเรื่องราวให้ทุกคนฟังด้วย ถ้าเกิดใครที่ติดตามนัทช่วงแรกๆเนี่ย ทุกคนจะรู้ว่าเรานะคะ เป็นคนที่เป็นสิวหนักมาก หนักมากจริง ๆ มันเป็นแบบนี้เลยอะคือมีเต็มหน้าไปหมด ซึ่งทำให้เมื่อก่อนอะเวลาที่เราถ่ายคลิป vlog นะคะ เราแทบจะไม่เคยเผยหน้าสดเลย ต้องแต่งหน้าตลอดเพราะว่าเรามีรอยสิวแล้วก็สิวเนี่ยเยอะมาก จนตอนนี้นะคะ ทุกคนหน้าของเราก็คือแบบตึ้งดึง ไม่กล้าพูดว่าหน้าตัวเองเกลี้ยงเลยแต่คือมันเป็นหน้าที่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากๆนะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องราวเส้นทางการเป็นสิว แล้วก็วิธีการรักษาของเราให้ทุกคนฟังนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ลงเรื่องรายละเอียดแนว beauty ขนาดนั้นนะคะ คือมาเล่าสู่กันฟังเนาะเพราะว่าจริง ๆ หลักๆ แล้ววิธีการที่นัดสิวหายเนี่ยเพราะว่ากินยาแล้วก็ต้องขอบอกนะคะว่าคลิปนี้ no sponsor ไม่มีสปอนเซอร์ Skincare คลินิกหรืออะไรเลยนะคะ นี่คือประสบการณ์ที่ตัวเองไปเผชิญมาล้วนๆเลย ต้องเล่า background ก่อนคือนัทเป็นคนที่มีสิวหนักๆเนี่ยช่วงเรียนมหาลัยนะคะ ก็คือจะเป็นคนที่แบบหน้ามันง่าย ผิวแพ้ง่าย มีสิวขึ้นใหม่ตลอดเวลา คือมันแบบมันไม่หายออกไปจากหน้าสักทีอ่ะอันนี้หายปุ๊บอันใหม่มันก็จะขึ้นมา เพราะฉะนั้นหน้าเราไม่เคยเกลี้ยงเลย คืออะไรที่เป็นพื้นฐานที่ทำให้สิวหายอ่ะเราทำมาหมดแล้วค่ะกินน้ำเยอะๆ ไม่แกะสิว ไม่ไปกดเอง ดิฉันทำมาหมดแล้วค่ะ ตัว product อะไรดังๆ ที่มันเป็นคลาสสิกของการรักษาสิวอะนี่ก็ใช้มาหมดแล้วค่ะ มันก็ดีขึ้นแต่ว่ามันก็ยังคงเป็นสิวกลับมาใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆ คือแบบไม่รู้ว่าเป็นบาปเป็นกรรมหรือฉันทำอะไรทำไมพระเจ้าเสกให้ร่างกาย เราถึงมีสิวผุดขึ้นมาได้เรื่อยๆ แบบนั้น แบบถ้าเกิดใครเป็นสิวหนักๆน่าจะแบบเข้าใจความรู้สึกเวลาจับหน้าไปมันก็จะคลุกคละตอนนั้นก็แอบ fail กับหน้าตัวเองเหมือนกันนะคะ มันก็ยังซ้ำซากอยู่แบบนี้แล้วจนกระทั่งที่เราไม่สามารถรักษาสิวได้เองแล้วอะจากการลองใช้นู่นลองใช้นี่ที่เขารีวิวว่าดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดสินใจไปปรึกษาหมอเลย เพราะแบบมันไม่ไหวแล้วอะซึ่งคลินิกเดียวที่นัดไปรักษาสิวมาประมาณ 3-4 ปีเนี่ยก็คือพรเกษมคลินิกจะรีวิวคร่าวๆว่าการรักษาสิวกับพรเกษมเนี่ยเป็นยังไง อย่างตอนที่เราไปหาหมอหมอเขาจะตรวจให้ว่าสิวที่มันเกิดขึ้นบนหน้าเราเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร อย่างของเราอะพอไปตรวจอะหมอบอกว่ามันเป็นเพราะความมันส่วนเกินบนใบหน้าทำให้มันเกิดสิวได้ง่าย แล้วก็อุดตันได้ง่าย วิธีการรักษาก็เลยจะต้องเป็นกดสิว ทำเลเซอร์ลบรอย แล้วก็ทายาวนไปเป็น 3 step นี้หมอเขาก็จะประเมินให้ทุกครั้งที่เราไปหาว่าเนี่ยสิวเยอะขนาดนี้ต้องกดประมาณกี่จุด 40 จุด 60 จุดอย่างเงี้ยแล้วเลเซอร์อีกกี่จุดเพื่อลบรอยนะตอนนั้นคือด้วยความที่สิวดิฉันเยอะมากก็เลยแบบว่า 80 จุดนี้ก็เคยทำมาแล้ว แล้วก็ที่พรเกษมเขาจะให้ยาหลอดเล็กๆมาเราก็ต้องทาตาม step ของเขานะคะวนไปแล้วก็พออีก1สัปดาห์กลับมาก็เหมือนเดิมก็คือไหนไหนดูซิมีสิวเยอะไหมอ่ะณวันนี้กดสัก 40 จุดเลเซอร์อีกสัก 40 จุดละกันอะไรประมาณนั้นเนี่ยค่ะก็จะวนเป็น step แบบเนี้ยไปเรื่อยๆค่าใช้จ่ายในแต่ละครั้งโดยเฉพาะช่วงแรกๆที่เราไปหาแล้วสิวเราหนักๆอ่ะมันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ เอาเรื่องอยู่แต่ณตอนนั้นคือแบบเก็บตังค์แล้วก็แบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วว่าเราไปหาหมอ4อาทิตย์ติดซึ่งเรารู้สึกว่าเราขอพอก่อนสิวเราก็แบบกดออกไปหมดแล้วหน้าก็เริ่มดีขึ้นแล้วเงี้ยเราก็กลับมารักษาต่อเองที่บ้านทายาเขานิดหน่อยทา Skincare ของเราเองนิดหน่อยก็คิดว่ามันจะดีขึ้นแต่สรุปแล้วพอไม่ได้ไปหาหมอไม่ได้ไปกดสิวสิวดิฉัน เพิ่มขึ้นมาอีกจ้ะขึ้นมาเท่าเดิมเลยก็เลยงงว่าอะไรนี่อุตส่าห์เคลียร์ไปแล้วอะกดสิวไปแล้วเลเซอร์ไปแล้วยังจะขึ้นมาอีกทำไม มันก็เลยกลายเป็น loop ที่ว่าอะกลับไปหาหมอใหม่กดสิวใหม่เลเซอร์ใหม่เนี่ยทำอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆแล้วเราก็ยังตั้งความหวังว่าเดี๋ยวแบบเรากลับมารอบเนี้ยมันต้องหายแล้วเราเปลี่ยน Skincare หรืออะไรแล้วมันต้องหายแล้ว Skincare เนี้ยผิวบอบบางสุดๆเลยนะมันก็ต้องดีขึ้นไหมแต่สุดท้ายมันก็ไม่ดีขึ้น <laughs> ซึ่งก็งงพระเจ้าทำไมไม่ให้หนูดีขึ้นสักทีแล้วเป็นอย่างเงี้ยวนไปประมาณ3ปีได้ เราก็ทำใจในระดับหนึ่งแล้วว่าหน้าเราคงไม่ดีขึ้นหรอกมันน่าจะอยู่ในกรรมพันธุ์อยู่ในสายเลือดอยู่ในเซลล์อยู่ใน genetic หรืออะไรสักอย่างเนี้ยแล้วก็กลับไปหาหมอแบบหน้าเห่อๆหมอก็เลยบอกว่านั้นจะลองอีก way นึงไหมก็คือการกินยาเราก็เลยแบบคุยกับหมอว่ามันเป็นยังไงก็คือเป็นยาปรับฮอร์โมนอย่างเราที่เป็นคนหน้ามันมากๆใช่ไหมคะเหมือนกับว่าถ้าเกิดกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะลดฮอร์โมนที่ผลิตความมันบนใบหน้าของเราให้มันผลิตได้น้อยลงซึ่งเราก็ลองกินดูไปประมาณสักเดือนหนึ่งมั้งสรุปว่ามันดีขึ้นคือสิวมันก็ยังขึ้นอยู่แต่มันขึ้นน้อยลงมากๆอย่างเห็นได้ชัดเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยหน้าฉันกำลังดีขึ้นเราก็เลยแบบอุ๊ยดีใจมากแล้วก็หยุดยาไปสรุปว่า พอยาหมดมันก็ขึ้นกลับมาอีกจองเวรจองกรรมฉันเหลือเกินก็เลยกลับไปหาหมออีกรอบแล้วก็บอกหมอคะหนูกินยามันดีมากเลยหมอก็บอกว่าอ่ะโอเคนะก็แปลว่า way การกินยาเข้ากับเราแล้วหมอก็แนะนำว่าถ้าเกิดจะเป็น way เนี้ยก็คือจะต้องกินให้ครบ1ปีเพื่อที่ว่าเราจะได้กดฮอร์โมนที่ผลิตน้ำมันอ่ะให้มันกดแบบมันไม่สามารถเด้งขึ้นกลับมาได้อีกอ่ะเพราะว่าอย่างที่เราแบบเลิกกินไปหลังจากที่กินไปเดือนนึงเนี้ยค่ะมันก็เหมือนกับมันยังกดไม่สุดอ่ะมันก็เลยทำให้น้องสามารถบรุชขึ้นมาได้เหมือนเดิมอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเรากินปีนึงมันก็เหมือนเป็นการย้ำกดเรื่อยๆกดกดกดไปจนมันลืมไปแล้วว่ามันไม่ต้องผลิตความมันบนใบหน้าอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเราก็บอกว่าเอาโอเคกินปีนึงก็ปีนึงเราอยากให้หน้ามันเนียนแล้วมันเป็นเวที่มันเห็นผลจริงๆว่าเฮ้ยสิวมันไม่ขึ้นอันนี้ต้องแบบขอเสริมให้ทุกคนว่าการจะกินยาหรืออะไรแบบเนี้ยต้องปรึกษาแพทย์นะคะทุกคนอย่าไปซื้อกินเองหรืออะไรนะให้แบบคุณหมอช่วยดูแลให้ดีกว่านะคะแล้วหมอก็บอกด้วยว่าแต่ว่าถ้าเกิดหนูกินปีนึงแบบเนี้ยสิ่งที่ตามมาก็คือตาจะแห้ง ปากจะแห้งเพราะว่าเขาลดความมันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอฟเฟกที่เกิดขึ้นก็คือนัทจะเป็นคนที่ตาแห้งง่ายก็เลยต้องหยอดน้ำตาเทียมบ้างบางครั้งแล้วก็ต้องพกลิปมันติดตัวตลอดเพราะว่าปากจะแห้งมาก แห้งแบบ <laughs> แห้งก็น่ากลัวแห้งสากเหมือนคนป่วยแล้วหมอก็บอกด้วยเหมือนกันว่าถ้าเกิดกินยาแบบเนี้ยสิ่งที่ต้องทำอีกอย่างหนึ่งคือหนูต้องไปตรวจสุขภาพด้วยนะค่าตับเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแน่นอนว่าเรากินยาตั้งปีหนึ่งมันต้องมีเอฟเฟกต์อยู่แล้วนะคะอย่างตอนนี้ที่เราทำคลิปกันก็คือนัดกินครบปีมาเลยมาเดือนหนึ่งแหละจากที่นัดกินหมอให้กิน6วันต่อสัปดาห์ตอนนี้ก็ลดมาเป็น5วันต่อสัปดาห์นะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ค่อยๆลดยาไปเรื่อยๆจนไม่ต้องกินอีกแล้วซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนั่นแหละค่ะสิวขึ้นน้อยกว่าเดิมมากๆสำหรับตัวเรานะพอสิวมันขึ้นมาใหม่แล้วมันหายไปอะค่ะมันก็จะไม่ซ้ำซากมันก็จะไปขึ้นที่ใหม่ๆอะไรแบบเนี้ย <laughs> แต่แป๊บเดียวมันก็หายแล้วมันก็ไม่ขึ้นมาอีกเลยมันขึ้นน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนแทบจะไม่ขึ้นแล้วก็กลายเป็นไม่ค่อยขึ้นจนมันกลายเป็นหน้าแบบเนี้ย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ Amazing มากเราแบบเราดีใจมากเฮ้ยสิวมันไม่ขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นต่อจากนั้นที่เราทำต่อนะคะก็คือการไปดูเรื่อง Skincare เราจะดูแลหน้าเราต่อจากนี้ยังไงดีในเมื่อสิวเราแบบเริ่มดีขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นนี่ก็เลยจะเข้า part Skincare ของนัทที่จะมาบอกต่อกับทุกคนนะคะคือจริงๆเราไม่ใช่ beauty blogger อาจจะอธิบายคุณสมบัติหรืออะไรแบบไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นแต่ว่าก็จะแชร์คร่าวๆให้ทุกคนแบบรู้นะคะว่านัทใช้อะไรบ้างเนาะอันนี้คือตะกร้า Skincare ที่อยากจะเอามาโชว์นะคะถ้าเกิดเป็นโฟมล้างหน้านัทจะใช้ของพรเกษมอยู่นะคะคือมันจะเป็นเจลใสๆที่เวลาเราขัดหน้าไปมันจะไม่มีฟองอ่ะมันก็จะเป็นเจลลื่นๆไม่มีกลิ่นอะไรแบบนี้อันนี้นะรู้สึกว่ามัน work กับหน้าเรามากนะคะแล้วหลังจากนั้นนัทก็จะไปใช้ Awena Skin ของพี่แก้มกี้มันเป็นเซรั่มหน้าใสที่ช่วยแบบปรับสภาพผิวให้เราดู bright ขึ้นซึ่งเราอะชอบมากรู้สึกว่าเอ้ยหน้ามันใสขึ้นจริงๆแล้วก็พวกรอยอะไรต่างๆมันก็เริ่มดีขึ้นนะคะนัทก็ใช้มาค่อนข้างหลายขวดแล้วเนี่ยเวลานัทใช้ Skincare นี้คือนัทใช้มาแบบปีกว่าๆเลยนะถึงจะหมดก็ยังซื้ออันเดิมแบบไม่กล้ากระเถิบไปอย่างอื่นเพราะว่าเรากลัวแพ้นะคะแล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งที่ใช้ควบคู่กันมาเลยก็คือ Dprogram อุ้ยทุกอย่างมันดูเป็นสีส้มหมดเลยเนาะ <laughs> คือ Dprogram อ่ะมันจะเป็นคู่กันแบบนี้เลยเป็นแบบน้ำใสๆอันนึงที่ช่วยลดรอยแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะแต่ว่าทั้งสองอันเนี้ยก็คือจะเป็นสูตรแบบเกี่ยวกับสิวโดยเฉพาะเลยบอบบางมากๆตอนที่เราไปอ่านรีวิวมาเขาบอกว่าอย่างของ Dprogram เนี่ยเขาจะช่วยรักษาเรื่องแบบลดปัญหาการเกิดสิวซ้ำซากอะแล้วก็สร้าง เขาเรียกว่าอะไรแล้วก็สร้างสิ่งดีๆขึ้นบนหน้าเรา <laughs> ฉันเป็น beauty blogger ไม่ได้ นั่นแหละ ซึ่งนัทก็ใช้ Dprogram มาตลอดนะคะ คู่กันมาโดยตลอดเนี่ย หมดไปหลายขวดแล้วเหมือนกันแบบนี้นะ อันสีส้ม จบละ Skincare นัทมีแค่นี้ก็คือมีอวีน่าพี่แก้มกี้กับ Dprogram แค่นี้เอง แล้วก็แน่นอนว่าเราจะต้องทากันแดดต่อใช่ไหม กันแดดที่นัทใช้นะคะก็คือ Mizumi นั่นเอง มันเป็นกันแดดน้ำที่เวลาเราทาไปอ่ะ มันเบาหน้ามากทุกคน แล้วก็หลังจากที่ทากันแดดอันนี้เสร็จอ่ะ คือเราจะรู้สึกเลยว่าหน้าเรา bright ขึ้นแบบโอ้หน้าฉันช่างใสเหลือเกินอะไรแบบนี้แล้วนัทก็โบกเยอะมากเลยนะ ตัวกันแดดเนี่ยคือแบบทาเต็มข้อนิ้วแล้วก็ถูถูถูไปนะคะ ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าสำหรับ Mizumi ก็คือซื้อตุนแล้วก็หมดไป หลายกระปุกแล้วนะคะเป็นลูกรักจะซื้อวนต่อไปดีเป็น product ที่ดีมากจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดมันมีช่วงไหนที่สิวมันขึ้นมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้อันนี้ดร.สมชายมันจะเป็นน้ำใสๆที่มันเหมือนฆ่าเชื้อสิวอะเราก็เทเทเทแล้วก็เอามาโปะโปะโปะเป็นน้ำๆไปเลยแล้วก็ไม่ทาอย่างอื่นแล้วนะคะหลังจากนั้นตื่นมาสิวมันก็จะดูแบบแห้งขึ้นแล้วมันก็ค่อยๆหายไปทีละนิดทีละนิดดีเหมือนกัน แล้วก็มีมาร์กหน้าอย่างนึงที่นัทชอบใช้ช่วงเป็นสิวนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันหาซื้อยากมากเลยมันจะเป็นกานิเย่ที่มันจะต้องบิดตัวมาสอะมาทบกันแล้วก็ฉีดให้เซรั่มมันซึมเข้าแผ่นนะคะสีส้มอันเนี้ยคือแบบดีมากรู้สึกว่าหน้า bright แล้วก็รอยดีขึ้นแต่ว่าช่วงนี้หาซื้อยากไม่รู้เขาเลิกผลิตไปหรือยัง แล้วเราก็ใช้วนกันอยู่แค่นั้นวนมาแบบปีกว่าๆเนี่ยก็ได้หน้าที่ออกมาเป็นประมาณนี้อันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะเนี่ยอ๋อแต่ว่ามีเขียนคิ้วกับกบใต้ตานิดนึงเดี๋ยวทุกคนจะตกใจเกินไปนะคะเนี่ยแล้วหน้าของเราก็คือแบบมันดีขึ้นมากๆมันก็จะมีหลุมสิวที่เคยกดมาแต่ไหนแต่ไรที่มันไม่ได้หายไปนะคะแต่ก็คือแบบพวกรอยอะไรต่างๆคือดีขึ้นมากแล้วก็ช่วงเป็นประจำเดือนเดี๋ยวนี้คือขึ้นน้อยมากมันก็จะเป็นผดเล็กๆนิดเดียวแล้วมันก็จะหายไปเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นัทพยายามทำให้ได้อยู่บ่อยๆช่วงนี้นะคะก็คือการเลี่ยงนมวัวจริงๆนะก็ไม่เคยตรวจหรอกว่าตัวเองแพ้นมวัวหรือเปล่าแต่มันอาจจะมีผลไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเราก็เลยแบบเลี่ยงได้ก็เลี่ยงอะไรเงี้ยก็เลยพยายามกินนมจากพืชมากขึ้นนะคะพวกธัญพืชนมแอลมอนด์อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ก่อนนอนนัดกินพวกโปรไบโอติกด้วยก็คือกินมาได้มาปีกว่าแล้วนะคะโปรไบโอติกก็คือเหมือนแบบเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ข้างในมันดีแล้วมันก็ขับออกมาข้างนอกอะไรแบบเนี้ยก็เดี๋ยวนัทจะแปะไว้ให้หมดเลยนะคะเผื่อแบบใครอยากลองดูอ่านสรรพคุณอะไรต่างๆเนาะอันนี้นัทกินก่อนนอนทุกคืนนะคะก็ดีก็โอเคเพราะฉะนั้นหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะทุกคนแล้วก็ดีใจมากที่ จับหน้าตัวเองแล้วแบบมันเรียบอะพอเรามองย้อนกลับไปแล้วมาเห็นหน้าตัวเองที่เป็นแบบนี้ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้อดีจังเลยที่หน้าเราเรียบสักทีอะไรเงี้ยคือนะเป็นคนที่ไม่เคยมีใครชมเลยนะคะว่าหน้าใสเป็นคำที่เราไม่เคยได้ยินพอแบบกินยารักษามาได้จนปีกว่าๆเนี่ยตอนเนี้ยเราก็แบบมีน้องๆคอมเมนต์ในคลิปว่าพี่นัทหน้าใสมากเลยเราก็แบบ เป็นคำที่ฉันไม่เคยได้รับมาก่อนอะไรเงี้ยรู้สึกปลื้มปิติมากแล้วก็หวังว่าพระเจ้าจะให้หนูได้หน้าอย่างนี้ต่อไปจากการปรับฮอร์โมนแล้วนะคะพระเจ้าอย่ากลั่นแกล้งหนูให้มันกลับไปเหมือนเดิมนะแล้วถ้าเกิดเดี๋ยวเลิกยาได้แบบขาดฉึบแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันว่าเป็นยังไงเนาะแต่ที่สำคัญคือต้องไปตรวจสุขภาพก่อนนะคะอย่าลืมนะถ้าเกิดเรื่องของยาแนะนำปรึกษาคุณหมอนะคะทุกคนอย่าไปกินเองนะเดี๋ยวมันจะมีเอฟเฟกต์เนาะถ้าเกิดใครมี Skincare หรือที่มาร์กหน้าอะไรแนะนำสำหรับคนที่แบบแพ้ง่ายเป็นสิวหรือว่าพวกเรื่องกระชับรูขุมขนก็แนะนำนัดได้นะคะนัทก็จะไปอ่านรีวิวข้างล่างเนาะจะได้แบบแอบไปลองๆใช้บ้างเผื่อมันแบบจะดีขึ้นนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ เรื่องเล่าจบแล้วค่ะเรื่องเล่าของสาวผู้เป็นสิวมา4 ปี เนี่ยคือแบบใช้มิซูมิเยอะมากนัดซื้อตุนจริงๆนะเพราะว่าคือเราโบกนะ <laughs> คือเราโบกไปเลยค่ะเป็นทาสรักมิซูมิต่อไป